แต่ดอกเบี้ยเงินฝากโดยเฉพาะที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากคาซ่าเนี่ยนะครับยังอยู่ที่เดิมเนี่ย นิมจะเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนผลประกอบการในกลุ่มแบงก์นะครับก็ผมให้ในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยระวังในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ไว้ก่อนนะครับ ครับผม
คุณตองครับสำหรับท่านที่ ตอนนี้มีหุ้นแบงก์อยู่ในพอร์ตผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ต้องมีแหละ <laughs> นะครับ
<laughs>
คุณตองช่วยสรุปแบ่งสองฝั่งหน่อยได้ไหมว่าอะไรเป็นฝั่งปัจจัยบวก
อืม
อะไรเป็นฝั่งปัจจัยลบที่ผู้ถือหุ้นกลุ่มแบงก์ควรจะให้น้ำหนักและติดตามเป็นพิเศษจากนี้ไปครับเชิญครับคุณตอง
ครับ โอเคผมเอาปัจจัยบวกก่อนนะครับก็ปัจจัยบวกเนี่ยแน่นอนว่าพอดอกเบี้ยเงินกู้ปรับตัวขึ้นแต่ดอกเบี้ยเงินฝากโดยเฉพาะที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากคาซ่าเนี่ยนะครับยังอยู่ที่เดิมเนี่ย นิมจะเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนผลประกอบการในกลุ่มแบงก์นะครับรวมถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เราเริ่มเห็น activity ต่างๆกลับมาเป็นปกติมากขึ้นอันนี้ก็จะหนุนให้คนเนี่ย กล้าที่จะก่อสินเชื่อเพื่อที่จะขยายธุรกิจนะครับหรือว่าจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี activity ต่างๆที่คึกคักมากขึ้นเป็นสองปัจจัยบวก แล้วก็อีกอันนึงคือรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับพอตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเอ่อคนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตปกติดังนั้นการเดินทางการ เอ่อทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นการขายในธุรกิจ Bank Assurance นะครับนายหน้าขายประกันเนี่ยก็จะโตตามนะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้รายได้จากค่าธรรมเนียมเนี่ยปรับตัวดีแล้วก็อีกอันนึงถ้าจะเป็นในมุมเสี่ยงนะครับคือผมกลัวมากเลยก็คือเรื่องของหนี้เสียนะครับคือถ้าตอนนี้มันกำลังแข่งกันกับเวลานะครับว่าธุรกิจภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะเริ่มส่งผลบวก มากตอนไหนนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ทันกับลูกหนี้ที่กำลังตอนนี้กำลังล่อแร่แล้วเพราะว่าทนมาสองปีแล้วไงฮะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อถ้ามาช้าเกินไปเอ่อมีการดีเลย์ในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขนาดที่หลายๆคนคาดหวังไว้เนี่ยอาจจะทำให้หนี้เสียไม่เพิ่มพอหนี้เสียเพิ่มการตั้งสำรองมันจะสูงกว่าที่เป้าที่บริษัทให้
อืม
นะครับเป็นอันที่ต้องติดตามแล้วกันว่าภาพเศรษฐกิจจริงที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสหนึ่ง จะเป็นยังไงนะครับก็ผมให้ในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยระวังในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ไว้ก่อนนะครับส่วนครึ่งหลังของปีเนี่ยสิ่งที่กังวลก็คือเรื่องของการเมืองนะครับพอมีการเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เอ่อทั้งต่างชาติแล้วก็ทางเราเองกังวลก็คือการเดินขบวนต่างๆก็ต้องดูว่าความสงบ ในช่วงหลังจากเลือกตั้งเนี่ย เป็นยังไงนะครับถ้าถ้ามีการเดินขบวนเนี่ยเศรษฐกิจเราก็อาจจะกลับมา เหมือนกับช่วงนั้นอีกช่วงเมื่อก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นอันที่นักลงทุนแบงก์ก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่าแบงก์เนี่ยค่อนข้างเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจเยอะ
ครับ
ครับ
ครับนะเรื่องของนะรายได้ดอกเบี้ยนะครับนะดูจากนิมครับนะส่วนต่างดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยจ่ายซึ่งจะถือว่าเป็นกำไรขั้นต้นของแบงก์ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจก็อาจจะดูอ้อมๆได้ผ่านทางตัวเลข
ครับ
จี ดี พี ซึ่งไม่รู้ว่าวันสองวันนี้หน่วยงานของรัฐจะมีการปรับ จี ดี พี ปีนี้ขึ้นหรือเปล่าถ้าขึ้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกใช่ไหมครับคุณตอง
อืมครับ ครับใช่ครับ
นะ นะตามเรื่องของรายได้ค่าธรรมเนียมตามเรื่องของการตั้งสำรองเนี่ยเพิ่มหรือลดเพิ่มก็อาจจะไม่ค่อยดีถ้าลดก็น่าจะดีนะครับเอ็น
<chuckles> ครับ
พี แอล จะบานไหมนะครับการเมืองจะตามมาด้วย การชุมนุมประท้วงหรือความวุ่นวายอะไรนอกกรอบกฎหมายหรือไม่นะเป็นปัจจัยต่างๆที่ต้องติดตามมองนะครับ
อืมครับ
Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ หนึ่ง สอง Top ไฟว์ Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งหลักสูตรผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดนะหลักสูตรแรกของปีนี้ โดยท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับและอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจเป็นไฮบริดสนใจเชิญครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว